ช่อง สาม ร่วมกับ Search และเครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์ เสนอรายการ Star Sport
สวัสดีค่ะ มินมิตาวัฒนกุลค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปออกกำลังกายด้วยการเล่น Core Flow โยคะกับท่างูแบบงอแขนและเหยียดแขนค่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปถามครูเอกกันเลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาฝึกท่างูนะครับ งอแขนและเหยียดแขนนะครับ เริ่มจากนะครับก้มตัวลงไปวางฝ่ามือนะครับ ประมาณช่วงหัวไหล่ ถอยเท้านะครับ ไปทางด้านหลังให้ไกลที่สุดครับ และค่อยๆยุบลำตัวลง นอนราบไปกับพื้น กดหลังเท้าทั้งสองข้างครับ ชิดติดกันและติดพื้นเอาไว้ หมุนหัวไหล่ทางด้านหลังนะครับ เป็นการล็อกข้อศอกและบีบสะบักหลัง เก็บคางนะครับ จากนั้นค่อยๆดันลำตัวขึ้นมาด้านบนครับช้าๆหายใจเข้า สายตามองตรง ผ่อนลมหายใจออกครับ ค่อยๆกดลำตัวลง
สำหรับท่านี้นะคะจะช่วยให้แนวกระดูกสันหลังอ่อนตัวลงค่ะ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของการออกกำลังกายในตอนเย็นก็คือช่วงเวลาประมาณสี่โมงเย็นถึงสองทุ่มนะคะ และก็ควรจะออกกำลังกายให้มีอาการเหนื่อยและหอบจะถือว่าหนักและเหนื่อยพอดีค่ะ และเมื่อออกกำลังกายเสร็จแล้วเนี่ยก็ควรจะหาเครื่องดื่มเกลือแร่มาดื่มกันด้วยนะคะ เพื่อทดแทนเกลือแร่ที่ร่างกายสูญเสียไประหว่างออกกำลังกายค่ะสำหรับตอนต่อไปเนี่ยจะเป็น Core Flow โยคะท่าอะไรติดตามชมกันด้วยค่ะ และที่สำคัญมาออกกำลังกายคลายเครียดกันนะคะ สวัสดีค่ะ
เครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์
That once had faded away.